มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฟังนะ แม่แตงโมพูดแล้ว โทรศัพท์อยู่ที่ใคร แม่แตงโมนะคะ ยอมบอกแล้วค่ะ โทรศัพท์ของแตงโมอยู่ที่ใคร ลั่นตอนนี้ไม่ได้อยู่กับแม่แล้วค่ะ จากกรณี Facebook Happy Melon พัชระวีรพงศ์ของแตงโมภัทรธิดาพัชระวีรพงศ์นักแสดงสาวชื่อดังผู้จากไป ได้กลับมามีความเคลื่อนไหวอีกครั้งนะคะ โดยได้โพสต์ภาพผู้หญิงหันหลังอยู่เรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมกับข้อความ หนูถูกกระทำจากเพื่อนที่เรารักและไว้ใจทำให้ชาวโซเชียลสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ค่ะ ขณะที่โพสต์ที่ลงคลิปวิดีโอขณะที่กระติกขึ้นเรือนะคะ พร้อมข้อความ เราฉี่ไม่ได้หรอกท้ายเรือ ขนาดเรือจอดโดนคลื่นซัดเธอยังต้องเกาะแขนผู้ชายสองคนประคองเลย เราพูดไม่ได้ก็อย่าใส่ร้ายเราไอ้เพื่อนรัก ซึ่งเสียงผู้หญิงในคลิปก็คือแตงโมแน่นอนค่ะ ล่าสุดนะคะหลังจากโพสต์ทั้งหมดเคลื่อนไหวที่ Facebook ของแตงโม ถูกลบออกก่อนที่ล่าสุดนะคะ Facebook Happy Melon พัชระวีรพงศ์จะปลิวหายไป ต่อมา Facebook แตงโมก็มีการโพสต์ภาพของโรเบิร์ต แล้วก็โพสต์ระบุข้อความว่าพี่คนนี้จะพาหนูไปโรงแรม หนูถามว่าจะไปทำไมคะ เขาบอกว่าจะไปรอเพื่อน ถ้าอยากรู้ว่าหนูไปไหม ต้องตามต่อค่ะ ล่าสุดต่อมายังมีการปล่อยคลิปเสียง ชี้ชัดเป็นเสียงแตงโม โดยได้บอกว่ามันคือในโรงแรมที่หนูนอนใช่ไหม หรือว่าใกล้ๆกัน ต่อมาแม่แตงโมได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับกรณีที่มีภาพหลุดแล้วก็มีคนใช้ Facebook ของแตงโมนะคะ ซึ่งก่อนนี้มีกระแสข่าวว่าแม่เป็นคนปล่อย เพราะว่าโทรศัพท์อยู่ที่คุณแม่ โดยล่าสุดนะคะ คุณแม่ได้ออกมาบอกว่าโทรศัพท์ไม่ได้อยู่ที่ตนเองแล้วค่ะ เพราะว่าเอาให้ทนายเดชาเก็บไว้ แต่ว่าทนายเปิดไม่ได้ เพราะว่าไม่มีรหัสเข้า แม่แตงโมบอกแล้วค่ะ โทรศัพท์อยู่ที่ทนายค่ะ แต่ว่าไม่สามารถเปิดได้หรอกเพราะว่าไม่มีรหัสเข้า ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ